ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มีrandom topic นะคะ ที่มีชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะเตือนอะไรหรืออยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ที่เข้ามาพบเห็นในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะไม่มีการเลือกไพ่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในพลังงานมวลรวม เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะล้วนเป็นผลจากการกระทำเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อ เนาะเอาล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าแนนพูดอะไรผิดไปนะคะแนนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแนนก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะจัดนะคะ เพราะแนนก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณนะคะตั้งสติแล้วก็ พิจารณาในสิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้ดีนะคะ โอเคค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้พิสูจน์อะไรด้วยตัวเองนะคะ ในวันนี้นะคะไพ่ที่ได้นะคะก็มี Eight of Wands Reverse นะคะ Knight of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ แล้วก็ The Emperor เนาะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนคุณก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันไม่มีความแน่นอน วันไหนนะคะที่คุณอยู่บนจุดสูงสุดนะคะ ก็อย่าลืมว่ามันยังมีจุดต่ำสุดให้คุณลงไปเสมอ และคุณก็สามารถไปในจุดนั้นได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าคุณขาดเมตตาจิตที่มีต่อผู้คน และขาดเมตตาจิตต่อสรรพสิ่งและสรรพสัตว์โดยรอบ เพราะว่าพระผู้สร้างสร้างมนุษย์ทุกคนมาด้วยความเท่าเทียมกัน ในการที่จะให้สิทธิ์เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม โดยที่ไม่มีการตัดสินกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ เป็นผลที่เกิดจากการกระทำของคนแต่ละคน ที่กระทำมาแตกต่างกันและก็จำเป็นและสมควรที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ในสิ่งที่ตนกระทำขึ้นนะคะ มันไม่มีความดี มันไม่มีความเลวตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นนะคะ มันสมเหตุสมผลเสมอในเวลาที่สมควร ผู้ที่มีอำนาจจะต้องเรียนรู้ว่าอำนาจนั้นใช้อย่างไร และนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร และมันต้องไปควบคู่กับเมตตาจิต มันไม่ใช่เฉพาะแค่การมีอำนาจใช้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 ไปแล้วมันจบ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำลงไปนั้น ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจมากมายขนาดไหน ผลของการกระทำในทิศทางที่คุณไม่ต้องการ ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับคุณเช่นกัน คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างขึ้น ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านที่ไม่ดี เพราะสิ่งต่างๆที่สร้างขึ้นนั้นสามารถเป็นอะไรก็ได้ สามารถเกิดอะไรก็ได้ ไม่มีความแน่นอน ไม่มีความชัดเจน และไม่มีการคงอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สุขก็อยู่ไม่นาน ทุกข์ก็อยู่ไม่นาน ขอให้เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่คุณต้องการนั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่สิ่งล่อตาล่อใจเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมันหายไป หรือเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็จะมีสิ่งใหม่มาแทนที่เสมอ ซึ่งสิ่งใหม่ๆนั้นเกิดจากการที่ สิ่ง ที่คุณ เคยได้รับมาคุณดูแลมันยังไง คุณได้ให้โอกาสมันยังไงนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับการตอบรับจากสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณดูแล หรือคนที่คุณรัก คนที่คุณดูแล แต่ คุณจะได้คนที่เข้ามามีหน้าที่ร่วมกันกับคุณ เพื่อทำหน้าที่ ที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นไปในทิศทางที่คุณสมควรที่จะเป็นและคุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็น โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชีวิตคุณไปเปรียบเทียบกับชีวิตใคร เพราะต่างคนต่างมีความแตกต่างซึ่งกันและกันต่างคนต่างมีความดีที่ไม่เหมือนกัน ตามแต่บทบาทตามแต่หน้าที่ของแต่ละคนนั้น และหน้าที่ที่เหมือนกันก็มีบทบาทที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำไปเปรียบเทียบกันได้เลยว่าใครดีกว่า ใครไม่ดีกว่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกจัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหน หรือไม่ว่าคุณจะนับถือหรือไม่นับถือศาสนาอะไร หรือมีความเชื่อแบบไหนก็แล้วแต่ เพราะนี่คือกฎ ของโลก และเป็นกฎที่ถูกใช้ ใน มิติแห่งโลก ที่ต้องใช้มาร่วมกัน นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นแมสเซจนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อถึงคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้นะคะ ท่านต้องการที่จะบอกว่าให้คุณรักษาสภาพจิตใจของตัวเอง ให้ดีที่สุด ให้มีค่าที่สุด อย่าให้อะไรมาทำร้ายจิตใจของตัวเองนะคะ หยุด นะคะ คนบางคนนะคะ ให้จนเกินความพอดีอ่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องถอยออกมาเพื่อรักษาหัวใจตัวเอง ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทำไปมันไม่ได้ให้ผลอะไรกับใครเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมี สิ่งที่เขาทำมาแตกต่างกัน และผลที่เขาควรจะได้รับมันแตกต่างกัน ซึ่งสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ได้มาจากคุณ ถึงต่อให้คุณช่วยเขาให้ตาย ถึงต่อให้คุณรักเขาให้ตาย ถึงต่อให้คุณอยากที่จะแบบ กระโดดลงไปแล้วตายแทนเขาอ่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้ คนเหล่านั้น หรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ตอบรับคุณในแบบที่คุณต้องการได้ เพราะทุกคนมีกระถางของตัวเอง มีดินเป็นของตัวเอง มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของตัวเอง ที่จะต้องเติบโตนะคะ ต่างคนต่างกรรม ต่างคนต่างวาระ นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะเตือนคุณที่สุดนะแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคำพูดไหนไปทำร้ายจิตใจใครนะคะแนนก็พยายามที่จะสื่อให้เป็นจริงที่สุดนะคะ ไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้อะค่ะ มันไม่ได้มีแค่ความดีความชั่วหรือทำให้มีความสุขหรือความทุกข์นะคะ มันมีอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าความเป็นจริง ที่มันไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ ไม่มีดี ไม่มีไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นเท่านั้น ไม่ได้ตัดสินว่าใครดี ไม่ได้ตัดสินว่าใครไม่ดี ไม่ได้ตัดสินว่าสิ่งที่ถูก ที่เกิดขึ้นมันถูกหรือมันผิด แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ support แล้วก็ดูแลกันมาตลอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสติกับการใช้ชีวิต แล้วก็เจอแต่สิ่งที่ทำให้คุณเติบโตไปในทิศทางที่คุณสมควรที่จะเป็นโดยที่ไม่ได้เลียนแบบใคร หรือว่าไม่ได้เอาบรรทัดฐานของใครมาตัดสินชีวิตคุณนะคะ แต่เป็นคุณ ที่คุณกำหนดมาให้เป็นในสิ่งสิ่งนั้นเองนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย